ปลูกต้นไม้ของพ่อณกรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนต้นไม้ประจำชาติไทย จะเบ่งบานงอกงามณตะวันออกกลาง เป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ของสองประเทศร่วมกัน ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนเป็นสัญลักษณ์ต้นไม้ประจำประเทศไทย มีคุณลักษณะพิเศษที่จะออกดอกสวยงามทั้งต้นในฤดูแล้ง จึงได้อีกชื่อหนึ่งว่าลมแล้ง และยังเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนนาน ทั้งทนทานต่อสภาพแวดล้อมแห้งแล้งได้ดี เชื่อว่าต้นราชพฤกษ์ทั้ง สามร้อย ต้นที่ยักษ์เขียวคัดเลือกมาเป็นอย่างดี ทั้งรูปทรงและสุขภาพ และการลำเลียงจะส่งไปให้ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะเติบโตเบ่งบานอย่างสง่างาม แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศต่อไป ต้นราชพฤกษ์เวลาออกดอกสีเหลืองสะพรั่ง งดงามไปทั้งต้น ตรงกับสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า จึงถูกตั้งชื่อว่าเป็นต้นไม้ของในหลวง ดอกราชพฤกษ์ถือเป็นดอกไม้ประจำชาติไทย ทั้งเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมทั้งบารมี เกียรติยศและชื่อเสียง ซึ่งหนึ่งในพันธกิจหลักของยักษ์เขียวคือการส่งออกพื้นที่สีเขียวของไทยออกไปทั่วโลก และในครั้งนี้ถือเป็นพันธกิจสำคัญยิ่งอีกครั้ง เนื่องในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทางสถานทูตไทยณกรุงอาบูดาบีมีโครงการปลูกต้นราชพฤกษ์ สามร้อย ต้น เพื่อเฉลิมฉลองในวาระดังกล่าว ร่วมกับบริษัทเอกชนชั้นนำ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์อันยั่งยืนระหว่างสองประเทศอย่างยาวนาน ยักษ์เขียวส่งต้นราชพฤกษ์ไปปลูกในโครงการของสถานทูตไทยณกรุงอาบูดาบี ในการนี้ยักษ์เขียวได้รับเกียรติอย่างยิ่งในการคัดสรรต้นราชพฤกษ์ที่มีมาตรฐานสูง ทั้งรูปทรงความแข็งแรงตลอดจนมีเทคโนโลยีในการบันทึกข้อมูลที่สามารถให้ทั้งความรู้เรื่องต้นไม้และอื่นๆ เพื่อให้โครงการดีๆที่เกิดจากความริเริ่มอันดำริของสถานทูตไทยณกรุงอาบูดาบีภายใต้การนำของนายวราวุธผู้อภิญญาเอกอัครราชทูตไทยและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้และจะมีการกำหนดปลูกต้นไม้ณกรุงอาบูดาบีร่วมกันในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้